ปักมือไปแล้ว ล้างมือกันพี่น้อง ได้แล้วพี่น้อง กินแล้วจ้า ปลานิล เดี๋ยวสาวหม่องสิไปถ่ายไกลๆ เดี๋ยวติดสองโตพุ้นนะ โตหนึ่งหลุดเบ็ดแล้วจ้า เดี๋ยวสาวหม่องสิปล่อยคืน มันโตน้อยอยู่เนาะจ้า สวัสดีจ้าพี่น้อง มื้อนี้ก็มาพบมาพ้อกับช่องสาวหม่องคนลำมาศคือเก่าคือเดิมเนาะพี่น้อง มื้อนี้สาวหม่องสิพาพี่น้องมาตกปลาแบบเก่าเด้อจ้า ใส่ใบผักสลัดตกเนาะพี่น้อง มาลุ้นกับสาวหม่องเด้อจ้า ว่าสิหมานบ่มื้อนี้เนาะ สาวหม่องก็มาตกปลาให้พี่น้องได้ฮับชมฮับเบิ่งคือเก่านั่นละพี่น้อง หลังจากกูหัวหอมแล้วเนาะ ก็ฝากเป็นกำลังใจ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดซับสไครบ์ให้สาวหม่องนำแน่เด้อจ้า ถ้ามักคลิปสาวหม่องก็กดติดตามให้สาวหม่องนำแน่เด้อ เพื่อเป็นกำลังใจเฮ็ดคลิปดีๆต่อไปให้พี่น้องได้ฮับชมเนาะพี่น้อง ก็ฝากเป็นกำลังใจให้สาวหม่องนำแน่เด้อ ไปพี่น้อง สาวหม่องสิพาไปเก็บผักสลัด เพื่อมารอตกปลาเนาะพี่น้อง ไปเลยจ้า นี่ละพี่น้อง มาเอาหม่องเก่านี่ละ ผักสลัดเอาไปล่อปลา งามๆเลยจ้า มาลุ้นเบิ่งเนาะพี่น้องว่าสิหมานบ่มื้อนี้ สิได้ปลาไปต้มคือมื้อนั้นอีกบ่เนาะ มาลุ้นกับสาวหม่อง มื้อนี้ก็เป็นมื้อวันพระเนาะพี่น้อง วันตรุษจีนอีกมื้อหนึ่ง สาวหม่องก็ใส่ มื้อนี้วันตรุษจีนก็ใส่ชุดสีแดงมาอีกมื้อหนึ่งเด้อพี่น้อง ปลาบ่ค่อยมีกินปานใด มันนั่นน่ะ เห็นแต่ปลานิลพี่น้อง เดี๋ยวสาวหม่องสิซูมให้พี่น้องเบิ่ง ปลาอยู่ทางพู้นพี่น้อง ปลานิลนะจ้ะ พี่น้องแนมบ่เห็นดอก แต่สาวหม่องแนมเห็นอยู่เนาะจ้า เพราะว่าอยู่ในกล้องมันอาจสิมัวแน่ แต่สาวหม่องเห็นอยู่จ้า มื้อนั้นสาวหม่องมารอปลา ปลากะตื้นเติบอยู่พี่น้อง หรือว่าปลามันสิฮู้เบ็ดนะ แบบว่ามันบ่กล้ามาใกล้เลยพี่น้อง มีแต่ปลาค่อ ปลาค่อก็บ่กินผักอีกบัดเนี้ย เพราะว่ามันเป็นปลากินเนื้อเนาะ ปลาตะเพียนก็อยู่ไกลๆพุ้นนะพี่น้อง พุ้นนะ อยู่รอฝั่งพุ้นนะ สาวหม่องแนมเห็นอยู่ แต่พี่น้องคงแนมบ่เห็นดอกเนาะจ้า เพราะว่าก็อยู่ในกล้องเนาะ มันก็บ่ชัดคือของแท้เนาะพี่น้อง สาวหม่องสิถ่าเบิ่งถ่าลุ้น สาวหม่องให้แฟนนั่งตกอยู่ข้างล่างพุ้นน่ะ สาวหม่องถ่าถ่ายเนาะ มื้อนี้ก็เป็นมื้อวันตรุษจีนวันที่ 2 เนาะพี่น้อง ตรงกับวันที่ 1 กุมภาพันธ์ มื้อนี้เป็นมื้อเฮาเสี่ยงโชคเนาะพี่น้อง ขอให้ร่ำๆรวยๆหมานๆทุกคนเด้อจ้า เนาะ มื้อนี้เนาะ สาวหม่องก็ร่ำๆรวยๆหมานๆคือกันละพี่น้อง อวยพรให้เจ้าของ ร่ำๆรวยๆเฮงๆทุกท่านจ้า ในวันที่ 1 กุมภาพันธ์นี้เนาะ ป้าพี่น้อง ถ่าลุ้นปลาต่อจ้า ได้แล้วพี่น้อง กินแล้วจ้า ปลานิล เดี๋ยวสาวหม่องสิไปถ่ายไกลๆ นี่ นี่
เออ นั่น
โอ้ย หลุดจ่อยพี่น้อง
ก็บอกแล้วว่าจะหลุด
โอ้ย ช่างทอปล่อยไปในสางเฮาดอก เฮากินยามใดก็ได้ดอก เดี๋ยวตกไหม ตกไหมพี่น้อง หลุดแล้วค่ะ ท้ายๆ เดี๋ยวเอาไหม เอาไหม นี่ผักสลัดเฮาอะ ใส่ผักสลัด เฮาก็เกาะ นี่บ่ ก็จั่งซั้นล่ะ พี่น้อง ปลาติดแล้วเด้อ สาวหม่องสินั่นจะคาวเด้อ อุ้ย พี่น้อง อัน ใส่เทื่อเดียวติดสองโตพุ้นนะ โตหนึ่งหลุดเบ็ดแล้วจ้า เดี๋ยวสาวหม่องสิปล่อยคืน มันโตน้อยอยู่เนาะจ้า พุ้นนะ ขึ้นมาติดสองโตเลยวังหัน เดี๋ยวปล่อยคืนก่อน เอาปลาตะเพียนพี่น้อง โตใหญ่ๆเนาะ ปลานิลมันโตน้อยโพด มันบ่มีซี้น เดี๋ยวจะปล่อยคืน มันโตน้อยโพด มันบ่มีซี้น เดี๋ยวปล่อยไว้ เพราะว่าอยู่ในสางเฮาเนาะ เฮาอยากกินยามใดเฮาก็มาเอาก็ได้ หน้าแล้ง เดี๋ยวสาวหม่องสิปล่อยคืนก่อน เอาตัวใหญ่ๆ อื้อหือ เออ ปักมือไปแล้ว ล้างมือกันพี่น้อง มาลุ้นกันใหม่จ้า เอาปลาตะเพียน อันนี้ปลานิลน้อยโพด มันบ่มีซี้น ปล่อยให้มันใหญ่ โอ้ย บ่แม่นปลาตะเพียนเนาะ สองโตขึ้นมามันดึงกันเนาะ โอ้ย บ่แม่นปลาโตใหญ่ปานใด มันสองโต เพราะว่าเบ็ดสาวหม่องใส่สองแยงเนาะ ใส่สองแยงสองอัน ตะขอเบ็ดนะพี่น้อง น้อง ปลาอิหยังกินเนาะ เดี๋ยวมาลุ้นนำกันเด้อจ้า ปลาอิหยังเนาะ โอ้ย หลุด หลุดจ่อยพี่น้อง โอ้ย ได้อีกแล้วพี่น้อง ได้แต่ปลานิล มื้อนี้เป็นหยังสาวหม่องสิได้ปลาตะเพียนต้มบ่น้อ หมานแต่ปลานิลน้อยพี่น้อง คือสิได้ปล่อยคืนนั่นละจ้า อ่ะ เด็ดไปปล่อยคืนซะ ค่อยๆ เด้อ มื้อนี้เป็นหยังบุเนี่ยพี่น้อง ปลาตะเพียนบ่ค่อยกินเลยจ้า มีแต่ปลานิล มื้อนั้นสาวหม่องก็เอาผักสลัดลอคือกันเด้พี่น้อง เนี่ย ผักสลัดอันนี้แล้วจ้า ที่สาวหม่องลอมื้อก่อนนั่นน่ะ บัดมามื้อนี้ปลาบ่กินเลยพี่น้อง กินแต่ปลานิล มีแต่ปลานิลลอยขึ้นเต็มน้ำเลย ปลาตะเพียนหายไปไสเบิด หรือว่ามันสิลู่เบ็ดเนาะพี่น้อง สาวหม่องว่าปลาตะเพียนนี่ฮู้เบ็ดแท้ๆ เลย เอาละจ้า มาลุ้นกันใหม่เนาะจ้า ว่าสิหมานบ่ ถ้าบ่หมานเที่ยวนี้สาวหม่องสิกลับบ้านแล้วล่ะพี่น้อง ตั้งแต่บ่ายพุ้นนะจนจะค่ำแล้ว ตะเว็นสิตกดินแล้วพี่น้อง คือสิได้กลับบ้านแล้วล่ะพี่น้อง เพราะว่าฟ้าก็เป็นคือครึมๆ คือฝนสิตกเนาะจ้า บ่ได้ปลาดอก ปลาบ่ค่อยกินเนาะพี่น้องจ้า มื้อนี้กินแต่ปลานิลตัวน้อยๆ ปลาตะเพียนใหญ่ก็กินอยู่ดอกพี่น้องพุ้นนะ ผักที่สาวหม่องโยนลงไปเนาะ มันก็กินแต่ผักหมู่นั้นเนาะ แต่ผักสลัดบ่กินเลยพี่น้องมื้อนี้ เป็นฟ้าสีแหล่ๆ อยู่พี่น้อง ฝนคือสิตกยามค่ำคือมื้อก่อนที่สาวหม่องลงคลิปมั้งนะจ้ะ สาวหม่องคิดว่าฝนต้องตกยามมื้อคืนแท้ๆ พี่น้อง แบบมื้อนั้นน่ะ ประมาณทุ่มกว่าๆ 2 ทุ่ม มื้อนั้นตกแฮงคักอีหลีพี่น้อง ฟ้าขาดลงมาเลยจ้ะ ปานเดือน 6 ฝนตกเดือนมกรา เก็บภาพบรรยากาศทุ่งนายามมื้อแลง ถ่ายให้พี่น้องเบิ่ง นี่บรรยากาศยามมื้อแลงบ้านสาวหม่องจ้า ทางพุ้นก็สิเป็นป่าอ้อยเด้อพี่น้อง บ่ได้ก็บ่เป็นหยัง มื้อหลังเอาใหม่พี่น้อง ซาตะของเฮามาเอายามใดก็ได้เนาะจ้า ก็ฝากเป็นกำลังใจ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดซับสไครบ์ให้สาวหม่องนำแหน่เด้อจ้า ถ้ามักคลิปสาวหม่องก็กดติดตามให้สาวหม่องนำแหน่เด้อ เป็นฟ้าสีแหล่ๆ คือฝนสิตกอีหลีแล้วพี่น้อง พุ้นนะ เอาละพี่น้อง สาวหม่องก็สิกลับบ้านแล้วล่ะ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ สำหรับคลิปนี้สวัสดีจ้า